เรียกว่าจากข่าวกรณีก่อนหน้านี้สำหรับสถานะความสัมพันธ์ของตงตงเดอะสตาร์ครับกับเบสคำสิงห์นั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันจริงตามข่าวลือนะฮะอีกทั้งคุณพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยอย่างคุณสมรักคำสิงห์เนี่ยครับก็ได้มีการออกโรงป้องลูกสาวนะฮะแฉพฤติกรรมฝ่ายชายที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่เนี่ยต้องยุติความสัมพันธ์กันลงนั่นเองครับคุณผู้ชม ส่วนฝั่งเบสเนี่ยนะฮะก็ย้ำไปหลายทีนะฮะเสนอไปหลายครั้งนะบอกว่าการเลิกกันของทั้งคู่เนี่ยเลิกกันในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยหัวใจก็โอเคดีนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่พ่อบาสเนี่ยได้มีการออกมาแฉฝ่ายชาย ตนก็ได้คุยกันอยู่ตลอดเวลานะฮะตอนที่มีปัญหาอีกฝ่ายเนี่ยก็รู้ปัญหาทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยก็รับรู้นั่นเองครับคุณผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านะฮะหลังจากที่ล่าสุดครับเบสได้มีการลงสตอรี่ Instagram ครับคุณผู้ชม โอ้โห แฟนคลับเนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าหลายสำนักข่าวเนี่ยก็ตีข่าวกันแบบสุดพลังเหมือนกันนะครับโดยพาดหัวเนี่ยประมาณว่ามีผู้ชายเนี่ยขับรถหรูมารับถึงหน้าบ้านนะครับซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะแล้วก็ไม่ใช่คนรู้ใจของเบสด้วยแหละครับคุณผู้ชม แต่ก็คือยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังครับที่มียอดผู้ติดตามในช่องเนี่ยสูงถึง แปด ล้าน follower ครับคุณผู้ชมอย่าง คิว ที Oppa นั่นเองฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้นั่งรถถ่ายทำคอนเทนต์รายการร่วมกันเป็นเรื่องปกตินะครับในสตอรี่เบสเนี่ยได้มีการพูดว่าว้าวมีผู้ชายเนี่ยขับรถมารับไปกินข้าวค่ะนะฮะแล้วก็ได้เขียนแคปชั่นบอกว่าวันนี้ก็เจอนะฮะแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่าตามหลังนั่นเองนะฮะอย่าเพิ่งตกใจกันไปนะเพราะว่าเบสเองเนี่ยบอกไว้แล้วนะว่าขอพักหัวใจสักพักนึงก่อนนะฮะเรื่องความรักเนี่ยก็เอาไว้เป็นรองจากเรื่องงานในช่วงนี้นั่นเองนะช่วงนี้ขอทำงานไปยาวๆก่อนฮะหาเงินครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องความรักเนี่ยจะมีใครมีหนุ่มคนไหนเข้ามาฮิวใจเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ คิว ที Oppa เนี่ยแค่ถ่ายคอนเทนต์กันนะฮะอย่าอ่านแต่หัวข่าวครับคุณผู้ชมต้องอ่านเนื้อด้วยด้านในนะฮะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเบสคำสิงห์ล่าสุดที่เอามาฝากให้กับคุณผู้ชมกันนะฮะอ่ะใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูหน่อยนะครับ